มันมีช็อตหนึ่งฮะเสแมวขอพาเลี้ยวลงข้างทางนิดหนึ่งมีผู้
ครับ
ติงและเตือนว่าถ้ายุบสภาเร็วภายในธันวาคมนี้ไม่เป็นไปตามสามสิบเอ็ดมกราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันมีโอกาสที่เขมรจะยิงเข้ามา
ครับ
พอเขมรยิงเข้ามาแล้วรัฐบาลก็ยุบสภาแล้วก็เหลืออำนาจอยู่ครึ่งเดียว
ครับ
สภาก็ไม่มี
ครับ
อย่างนี้ก็จะทำให้ทางกองทัพเขาประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศและจัดการปราบเขมรได้
ครับ ครับ
ถ้าปราบเขมรได้คนไทยเรียกร้องให้ทหารอยู่ต่อไปเลย
ครับ
ไม่ต้องมีเลือกตั้ง
ครับ
มีบางคน ระแวดระวังว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้ว่าจะไม่มีเลือกตั้งเสแมวอ่านว่ามันมีโอกาสด้วยเหรอ
อ่ามันมันก็เรียกว่ามันคิดอ่านเกินเลยไปฮะ ยังไงเนี่ยการประกาศโดย อัยการศึกเฉพาะพื้นที่จำกัดขอบเขตเนี่ยเพียงพอละ ต่อที่การเผชิญสถานการณ์คือในกองทัพภาคที่หนึ่งตะเข็บชายแดนกองทัพภาคที่สองตะเข็บชายแดนเพียงพอละการที่ไปมองว่าทางฝ่ายนู้นเนี่ยจะโจมตีลึกเข้ามาในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยไปไม่ถึง มีแต่โอกาสเราเนี่ยจะลึกไปหาเขาเป็นไปได้ ฉะนั้นตรงนี้ในทางปฏิบัติการทางทหารเนี่ยที่ประกาศกฎอัยการศึกไว้ปกติเนี่ยอยู่ในภาวะวิสัยขีดความสามารถที่จะยับยั้งป้องกันป้องปรามแล้วก็มาตรการเชิงรุกได้ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะยุบสภาอยู่
ใช่ครับ
แล้วอำนาจของรัฐบาลก็มีแค่ครึ่งเดียว
ครับ
จัดงบไม่ได้ย้ายคนไม่ได้เพราะว่ายังอยู่ในกฤษฎีกาเลือกตั้งยังไงยังไง
ครับ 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 ครับ
ก็กฎอัยการศึกเฉพาะพื้นที่เนี่ย
ใช่ครับ
ทำให้กองทัพเนี่ยมีอำนาจที่จะจัดการกับเขมรเอาอยู่แน่นอน
ใช่มีอำนาจเบ็ดเสร็จสั่งการได้เด็ดขาดอยู่แล้วแล้วก็แสวงความร่วมมือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้
อืม อืม
นะครับฉะนั้นตรงนั้นไม่เป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นพันธกิจของทางทหารเองพันธกิจทางการจัดระเบียบชายแดนพันธกิจสร้างความสัมพันธ์โดยใช้กระทรวงต่างประเทศฉะนั้นกองทัพนี่เขาเบ็ดเสร็จได้ไม่เป็นปัญหา
อืม